สวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อนี้จะพาพวกทานไปเลาะไปเที่ยวเบิงบรรยากาศนครหล,ลวงเวียงจันทร์นครหล,ลวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองเอกของสปปลาวและเป็นเมืองเศรษฐกิจของประเทศลาวซึ่งเป็นแรงธุรกิจแรงผลิตภัณฑ์แรงธรรมหากินของพี่น้องประชาชนลาวและก็เป็นสถานที่เศรษฐกิจสถานที่พบปะาังสรรค์ของประชาชนลาวเนาะอันนี้เป็นพระราชหลวงซึ่งเป็นสัญ,ญลักษณ์สัญ,ญลักษณ์สำคัญของสปปลาวก็เป็น พื้นที่ที่ผู้ใดมาเวียงจันท์เราต้องได้มาสักการะบูชามาคารุปเพื่อมาทักทายสบายดีมามอบตัวมาเช็คอินอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ก็คือวัดพระธาตุหลวงเนาะเป็นวัดเกา่าวัดแก่เป็นวัดประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นวัดหนึ่งที่ครูบ้านครูเมืองของประเทศเราเขามาตั้งแต่ดึกดาบรรนจนทอดปัจจุบันนี้เนาะซึ่งอยู่ใกล้ทางพระธาตุหลวงก็จะมีเฮื่นศาลบ้านสองเขตเศรษฐกิจ เขตเศรษฐกิจห้างห้านต่างๆที่อยู่อ้อมบริเวณพระาธาตุหลวงเนาะก็จะเป็นโซนเศรษฐกิจแล้วก็โซนห้างค้าห้างอาหารห้างต่างๆที่อยู่ใกล้ๆบ่อ,กกบอกไก้บ่อไก่เนาะที่สามารถเดินแล้วก็สามารถขี่รถที่หรือจะขี่รถไปก็ได้แล้วแต่ไผจะสะดวกเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความสําคัญและเป็นโซนเศรษฐกิจสําคัญของโสปปลาว ถนนหนทางแถวในเมืองก็ค่อนข้างเป็นระเบียบค่อนข้างสะอาดงามตาเนาะสิงว่าเป็นกับเป็นบริเวณหนึ่งที่เป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศลาวกับว่าได้เนาะสิงวานคะรหลวงวิงจารณ์จึงเป็นเป็นแรงที่สาหรับท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมทางด้านที่ของพุ่มพณีทางด้าน จะเป็นซีตีทัวร์แล้วจะสมวัดวาอารามก็ได้เนาะซึ่งว่ามีหลากหลายรูปแบบนครหลวงเวียงจันทน์นครถ้าผู้ใดมาแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดไปเที่ยวไปสมวัดพระธาตุหลวงแล้วก็ขี่รถเลาะชอปปิ้งแถวตลาดเซาตลาดเซาซึ่งเป็นซึ่งเป็นตลาดใหญ่เนาะซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดซึสมัยตะกีเพ่นเปิดเฉพาะตอนเซาก็เลยห้องว่าตลาดเซาแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้เปิดเปิดตั้งแต่ ตอนเศร้าจนหอตอนแรงแล้วเนาะก็อาจจะแล้วก็เปลี่ยนซื้อมาเป็นช้อปปิ้งมอล์ช้อปปิ้งมอล์แล้วก็ได้ปรปับปรุงจากตึกเก่าก็ได้มาเปลี่ยนเป็นตึกไม่ซีซ่าห้าสั้นแล้วขึ้นมาตอนนี้กลายเป็นเป็นช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ที่ว่าทันสมัยที่สุดในประเทศลาวจ้าออกจากพระธาตุหลวงมาก็จะมาเจอวัดธาตุฝุ่นเนาะซึ่งเป็นวัด ใหญ่อย,ยอยู่กลางใจเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นวัดที่หญย,ยและก็วัดสําคัญซึ่งเป็นวัดป่าวัดเดียวที่ว่าอยู่อยู่กลางนครหลวงบริเวณวัดก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าเขียวสดชื่นสะอาดลมเย็นดีและก็อ้อมไปด้วยตึกเฮือนซานบ้านซองที่พัตครัรต่างๆจะมีห้องลา้องกาและโรงเฮียนเนาะอยุดบริเวณอ้อมค้างวัดและก็อยู่ใกล้ๆวัดก็จะ มีอนุสาวรีย์หรือว่าประตูใสโมนิเม้์นั่นเองเนอ,อนุสาวรีย์ซึ่งเป็นการเป็นจุดเช็คพอยจุดสําคัญอันนึงของสําหรับนักเดินทางเนาะถ้าผู้ใดเดินทางมานะครหลวงเวียงจันทน์ก็ต้องมาเช็คอินอยู่อนุสาวรีย์ขึ้นไปถึงสูงสุดของอนุสาวรีย์ก็จะเห็นก็จะเห็นบรรยากาศพานโนรามาพานโนรามิกของนะครหลวงเวียงจันทน์เนาจะเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติ หรือว่าเงินศารบ้านซองตึกตึกเกา่าตึกแก่ตึกใหม่หลายลกหลากหลาย,ลาย,ลายตึกเนาะถ้าผู้ใดได้มาก็อย่าลืมขึ้นไปถึงอนุสาวรีย์อยู่ใกล้ๆก,กอนุสาวรีย์ก็จะมีหอโบสถนหอสบ,บายงสงต์ซึ่งจะเป็นห้องการสำนักง,งานนายกและจะเป็นห้องการทางราชการซึ่งว่าเป็นศูนย์กลางของรัฐบาลเนาะซึ่งเป็นห้องการของรัฐบาลที่เป็นห้องการที่ใหญ่ที่สุดใน เป็นศูนย์กลางควบคุมศูนย์กลางปกครองที่ยใหญ่ที่สุดในประเทศลาวสันก็กยังดีเนาะประเทศลาวยังมีต้นไม้ประเทศลาวเฮายังมีต้นไม้ลายถึงแม้ว่าจะอยู่กลางใจเมืองก็ยังมีปกปุมโดยต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวอุ้มทุ่มดังที่ทานเห็นนี่แหละอยู่ถนนหนทางสองแคมทางก็จะมีต้นไม้เนาะแต่เสียดายว่าเพิ่นมีสายไฟค่อนข้างหลายแต่ว่านี่ทานจะเห็นว่า เพิ่นได้ปรับปรุงบบให้มีสายไฟอยู่กลางอยู่แคมทางแล้วเนาะถนนบางสายก็บบได้มีสายไฟคือสมัยตะกี้เนาะเดวนี้เพิ่นเอาสายไฟลุงลุมแต่ว่าทั้งถึงบางบอลก็ยังมีสายไฟแลวก็สายโทรศัพท์มือยูมายะอยู่คือเห็นนี่แหละแต่ก็เพิ่นก็พยายามปรับปรุงและจัดเป็นระเบียบให้ดีที่สุดอันนี้ก็ท่องสุ่มเซยผู้เพิ่นตั้งมกุกตั้งใจแล้วก็ผู้เพิ่นคิดที่จะเอาสายไฟลงลุมก็เหตให เงินสารบันสองถนนหนทางสะอาดสะอ้างขึ้นพอแหมพี่น้องเอ้ยถนนตัวนี้เป็นถนนที่สําคัญถนนใหญ่ในกลางใจนะเราลองเห็นจานซึ่งถนนตัวนี้จะมุ่งหน้าไปสู่ถนน13ใต้เนาะก็จะมุ่งหน้าไปสู่ถนน13ใต้ก็จะมาแยกอยู่ถนนไกสอนถนนพลเข็งแล้วก็ไปต่อถนน13ใต้เลยซึ่งก็เป็นถนนลักตัวหนึ่งที่ มีเส้นทางเสื่อมต่อหลากหลายบ้านหลากหลายแขวงหลากหลายเมืองและก็ที่สําคัญก็มีเส้นทางเสื่อมตอ่อกับประเทศเพื่อนบ้านเองเนาะถนนทนเส้นนี้เนาะกตึกที่เขาเห็นนี่ก็เป็นตึกธนาคาร ICBC ซึ่งเป็นธนาคารกับว่าเนืใจว่าเป็นธนาคารมาจากสโป,ปจีน International, International Commerce Bank Control อย่างประมาณจากอย่างในระจำบอดได้เนาะ กับล็อกดาวน์แกมีคนออกเดินทางปกติบางคนก็ไปห้องละห้องการเพื่อไปเหตุเวีกให้การตามปกติเนาะถึงแม้ว่าจะมีการล็อกดาวน์อยู่แต่ว่าก็ทย,ยอยกันไปจังใดก็อย่าลืมหักษาระยะห่างโซโซดิสแตนซิ่งนํำกันเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพราะว่าการหักษาระยะห่างมันจะเป็นเส้นทางเดียวที่จะเหตุให้เรา ยุติในการติดต่อโรคระบาดตัวนี้ไปได้เนาะการถ้าหากเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะเห็นให้มีการแพร่มีการกระจายเสื้อไปสู่คนอื่นได้ฉะนั้นการหักษาะยะห่างซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่พวกเขาจะซอยกันยุติพยาธิการระบาดครั้งนี้และก็หวังว่ามันจะยุติไวๆเนาะอันนี้ถนนก็จะโล่งเลยเนื่องจากว่า เนื่องจากว่ายังล็อกดาวน์อยู down, อย่ถ้าบล็อกดาวน์ถนนที่นี่จะเป็นถนนที่แออัดที่สุดในนครหลงวงเวงจัลในพวกท่านจะเห็นหลังจากว่าเพิ่นได้เอาสายไฟลงลงทั้งลุมแล้วก็จะมีต้นไม้ก็จะเขียวขึ้นเลยตะกี้มันจะมีสายไฟหลายพอสมควรปัจจุบันนี้สายไฟเพิ่นได้จัดลงระบบเอาสู่ลงพื้นดินก็จะเห็นให้ต้นไม้พวกนี้มีโอกาสได้เติบโตมีโอกาสได้ยืดขึ้นสูงขึ้นเนาะ แลก็กลายเป็นหุมเป็นหอเป็นเฮือนให้นกให้กาเนกเสษตรให้บรรยากาศในนครหลวงกะลมเย็นขึ้นตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ถนน13ใไต้เพื่อจะกลับบ้านเนกแยกจาก13ใไต้กะกลับมาบ้านข้าข้าพเจ้ากะจากในเมืองสู่บ้านกะประมาณ10นาทีนี่แหละ โอเคตั้งแต่ผู้ใดมาก็อย่าลืมอย่าพลาดขอฝากในเรื่อง่องนานาสระพวกเราก็ขอขอบใจทุกท่านขอขอบใจทุกคนที่ได้แวะมาทักทายสบายดีแล้วก็ขอขอบใจที่เป็นกำลังใจให้แกกันเนาะข้าพเจ้าก็ดีใจที่ลหลายๆคนยังหักยังแพงกันอยู่อันนี้ข้าพเจ้าช่วงนี้บบได้ไปเลาะไปเที่ยวทั้งใดก็มีแต่อยู่เทิงหลดแล้วก็จะได้ทายรูปบรรยากาศสองแคมทางในนคะรหลวงจันทร์เพื่อจะเป็น แก่ประโยชน์แล้วก็เพื่อจะให้หลายคนเบิงนหนำกันบางทีอาจจะสนใจอยากมาเที่ยวแล้วหรือ